อ่าโยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มารีวิวเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมนั่นคือเกม LuvPlace นั่นเองนะครับสถานที่แห่งนี้มีรักของเหล่านักเต้นยาฮูนะฮะใครที่ชอบเกมแนว rhythm นะครับกดตามทิศลูกศรจังหวะเพลงนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับมาในระบบมือถือด้วยนะครับพกไปเล่นนอกบ้านที่ไหนก็ได้นะครับมีมือถือเครื่องเดียวพอจบนะครับแถมเกมเขาเนี่ย optimize มาอย่างดีเลยนะครับกราฟิกลื่นปรึ๊ดน่ารัก ทรี ดี นะครับและที่สำคัญมีภาษาไทยด้วย เพลงก็เรียกได้ว่าเอาใจทั้งสาวกเพลงไทยนะครับเกาหลี เคป๊อปอะไรอย่างนี้ มีแน่นอนนะครับอัปเดตเพลงตลอดด้วยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับวันนี้ผมจะพาไปรีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับเข้าเกมกันเลย let's go มานี่เลยนะครับหน้า ยู ไอ Lobby หน้าเข้าเกมเลยนะครับบอกเลยว่ากราฟิกเนี่ยเป็น ทรี ดี สวยงามด้วยนี่แตะทีนึงทำเก๊กหล่อเฉยนะครับแล้วเกมเนี่ยมีอีเวนต์ต้อนรับนะครับผมผู้เล่นใหม่เยอะแยะมากมายแล้วก็มีอีเวนต์เนี่ยวนเวียนมาให้เราเนี่ยคอยเก็บของฟรีกันตลอดนะครับแฟชั่นแฟชั่นตัวเตอเอ้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชมกดไปที่ด้านขวาบนนะครับเมนูนะครับจะมีตารางกิจกรรมอยู่ไอคอนแรกเลยคุณผู้ชมนะครับแพ็กเกจกิจกรรมนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมารับของได้นะครับจะเป็นพวกกระป๋อง Energy เอาไว้เล่นเพลงนั่นเองนะครับเนี่ยอ้าวเล่นโหมด one side หนึ่งครั้งว่ากันไปกิจกรรมสะสมตั๋วอ่านี่เลยนะครับได้มาสามใบรูเล็ตใช่ไหมแล้วก็เอาตั๋วไปหมุนหรือเปล่านี่เลยครับก็สามารถที่จะเอามาหมุนตรงนี้ได้นะครับกิจกรรมยังอยู่นะครับกิจกรรมสายเปย์ก็มีนะครับผมใครที่เติม ruby นะครับมาช้อปปิ้งก็สามารถรับของเพิ่มเติมได้สายแฟชั่นถูกใจแน่นอนเพราะว่าเกมนี้ชุดเชิ้ตสวยมากๆคุณผู้ชมนะครับกิจกรรมเช็คชื่อสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มีนี่เลยนะครับเช็คชื่อสิบสี่วันจัดไปนะครับได้ของได้ของนะครับ buff เพิ่มเงินเอยกระป๋อง Energy เอยนะครับ buff กดเพิ่มห้าครั้งของโหมดอีเวนต์นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะมีเช็คชื่อ welcome อีกเจ็ดวันนะครับมาถึงเจ็ดกับสิบสี่บอกเลยว่าของแจกเยอะมากนะครับอยู่ในกระเป๋าจดหมายนั่นเองนะครับกิจกรรมแฟชั่นเจ็ดวันเอยมากมายเลยนะครับอ่ะทำเสร็จอย่าลืมมากดรับด้วยนะครับเราจะได้ไอเทมต่างๆเนี่ยไปใช้งานเพื่อเล่นกันได้อีกนะครับอ่ะสุ่มกงสุ่มโกสุ่มฟรีประจำวันไหนลองซิพี่ดีเจ scratch แผ่นหน่อยจืดๆจืดๆมาดูกันว่าดวงของผมนั้น บอกเลยว่าน่าจะเป็นสัก สองหมื่น อ่ะกลางๆโอ้โหเจปันน่าไม่เป็นไรครับได้ฟรีก็ดีแล้วนะครับแล้วก็ไปรับของในจดหมายมาคุณผู้ชมครับโคตรเยอะนะครับกดไปเลยรับทั้งหมดโอ้โหดูดิเป็นแผงเลยอ่ะเยอะมากนะครับอ่ะแล้วก็ลบให้เรียบร้อยแล้วกันเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับทีเนี้ยของต่างๆจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเราคุณผู้ชมนะครับกดที่ไอเทมด้านบนจะมีของที่รวบรวมเอาไว้นะครับใน My Bag นั่นเองนะครับ buff ต่างๆวัสดุนี่นั่นโน่นที่เราเก็บได้มาจากเกมนะครับแยกย่อยเป็นหมวดได้ด้วยทั่วไปสมรรถภาพอันนี้ก็เป็นกระป๋องนะครับที่เราเอาไว้ใช้ปุ๊บแล้วก็จะเพิ่มตัวของเปอร์เซ็นต์สมรรถภาพที่เราเนี่ยใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับเราจะได้เล่นเพิ่มได้นะครับผมไปต้องไปเต้นกันต่อนะ buff ต่างๆนะครับใช้เพิ่มเงินเพิ่ม เอ็กซ์ พี boost เข้าไป ตั๋วก็มีเช่นกันนะครับอ่ะตั๋ว สอง วันนะครับ หนึ่ง เดือนนะครับ บริการร้านริมทางนะครับว่ากันไปนะครับ คูปองก็มีด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ Twinkle นะครับที่เราสามารถใช้เอฟเฟกต์พิเศษได้อย่างเช่น การลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ห้าร้อย ruby นะครับที่ร้านค้าริมทางเป็นต้นทำให้เราสามารถช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้ถูกลงกว่าเดิมด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆที่เติมมาก็ได้เช่นกัน training ก็มีนะครับเผื่อใครที่อาจจะยังกดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับมีระบบ train ให้ด้วยนะฮะนี่คือตัวของกระเป๋าที่เอาไว้รวบรวมสิ่งของมากมายคุณผู้ชม เมื่อกี้พูดไว้ใช่ไหมว่าแฟชั่นเกมนี้บอกเลยว่าเข้าไปต้องโดนสวยโคตรนะครับด้านขวาคุณผู้ชมครับมันจะมีตัวของ shopping mall อยู่นะครับกดเข้าไปเนี่ยก็จะมีกับแฟชั่นต่างๆนะเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ มากมาย hot นะครับผมมาแรง The best สินค้าขายดีนะครับผม hairstyle เยอะแยะนะครับเสื้อบนเอยนะครับกางเกงล่างเอยชุดผู้หญิงผู้ชายสวยสดงดงามนะครับรองท้องรองเท้า แฟชั่นคุณหนูดูดี มีสไตล์เอาชุดลำลองสุดเท่ชุดเอี้ยมมาหมดเลยคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าโดนแน่นอนนี่ชุดนี้เกาหลีมากนะครับใบหน้าแสดงอารมณ์ก็มีนะครับอ่ะมือนะครับจะถืออะไรเนี่ยถือกีตาร์ไหมเออนี่อะไรอ่ะไม้กอล์ฟเหรอนี่มีมือแมวด้วยเอ้ยอันนี้น่าซื้อว่ะน่ารักจังกุญแจมือเฉยนะครับเออเต้นได้ไงเนี่ยนะฮะกระเป๋าอุ้ยกระเป๋าปลานะครับน่ารักกระเป๋าหมาชิบะว้ายโอ้อันนี้ต้องโดนแล้วผมตายตายเข้ามาดูทีรู้สึกว่าต้องเสียเงินนะครับโอ้ยน่ารักมากนะครับโอ้ยมีหนูแฮมสเตอร์เกาะหัวด้วยนะครับโอ้ยหัวหมีน่ารักนะครับอ่าใบนงใบหน้ามีใส่แว่นเอามองไม่เห็นเลยทีนี้นะครับอันนี้คือ shopping mall นะครับแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมก็คือตัวของตู้เสื้อผ้าลับ อันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ season costume ด้วยนะครับที่จะเป็นแฟชั่นตามฤดูกาลนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้เราเนี่ยได้เปิดกาชาไปสวมใส่กันเป็นชุดเซตนั่นเองนะครับสามารถกดดูข้อมูลได้นี่เลย ชุดนี้โอ้โหเกาหลีเกาใจจัดๆเลยนะครับอันนี้ต้องมีต้องโดนตาเบลคาบกุหลาบด้วยนะฮะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้เอาตรงเอาตั๋วมาสุ่มได้เลยคุณผู้ชมนะครับหรือว่าจะไปดูสมุด season ก็ได้นะครับว่าแต่ละเดือนนะครับที่ผ่านไปเนี่ยเขามี costume season อะไรผ่านไปแล้วบ้าง มาเช็คสมุดได้ ห้องเอฟเฟกก็มีนะครับใครที่มีเอฟเฟกเนี่ยสามารถมาติดตั้งมาซื้อนะครับตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือตามสบายสำหรับสายกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวนั่นเองอ่ะรับชมของสวยงามไปแล้วนะครับผมพาไปดูโหมดเกมกันบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยจะพาไปดูโหมด puzzle ก่อนให้ไปที่เมนู Live คุณผู้ชมนะครับโหมดนี้มันจะเหมือนว่าเราอ่ะกำลัง live stream อยู่นะครับจะมี สอง โหมดย่อยด้านซ้ายเนี่ยคือ Show Dancer นะครับเราจะเต้นให้ดูนะครับพร้อมกับเพื่อนอีก สอง คนนะครับมา cover up ด้วยกัน ด้านขวาจะเป็นโหมด puzzle นะครับเล่นได้วันละ สาม รอบนะครับผมซึ่งเปรียบเสมือนว่าเรา cast เกมอยู่ live stream อยู่แล้วก็มีเนี่ยคนดูมาเลยมีไลฟ์แบบนี้ด้วยเหรอ รีบเริ่มหน่อยไม่ได้เหรอแต่งตัวให้น่าดูหน่อยแบบนี่มันเกมอะไรกันเนี่ยโอ้โหไม่เลวเลยนี่พูดหน่อยสินะครับชุดสวยดีนะ จัดไปครับเรากดเริ่มได้เลยครับผมนี่ประหนึ่งว่าเรากำลังเป็น live streamer อยู่นะครับเกมนี้จะเป็นส่วนของการกดตัวเลขที่เหมือนกันเพื่อทำลายบล็อกนะครับที่เท่ากันลงไป ถ้าเรากดตรงไหนนะครับแต้ม จะทวีคูณเท่าตัวตรงจุดที่เรากด อย่างเช่น สมมติว่าผมกด สี่ มุมขวาล่างตรงนี้ที่ที่แสงมันขึ้นนะโป๊ะเห็นไหมมันจะยุบรวมไปเป็นเลขถัดไปนะครับเป็นเลขแปดฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องพยายามคำนวณดีๆนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะแตะตรงไหนเพื่อให้เลขเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วมันเชื่อมคอมโบกันได้ อย่างเช่นถ้าผมกด แปด ด้านบนโป๊ะไป สิบหกนะครับอุ้ยสี่เยอะมากผมกด สี่ ด้านล่างจะได้เป็น แปดนะครับแล้วผมกดอ่าแปด อืมตรงนี้ดีกว่าข้างบนเป็น สิบหกเนี่ยมันจะเชื่อมกันพอดีนะครับด้านซ้ายบนจะบอกจำนวนครั้งที่เรากดได้ ตอนนี้ผมเหลือสามสิบสี่นะครับด้านซ้ายรูปกดไลค์จะคือแต้มที่เราทำได้นะครับต้องทำแต้มให้สูงนั่นเอง ส่วนซ้ายล่างเนี่ยจะมีตัวของเพิ่มโควต้าการกด ห้า ครั้ง กับแต้มคูณ สอง เป็น buff ให้เราใช้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะซื้อ buff เพิ่มได้ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะก็จะต้องเสียพงเสียเพชรเพิ่มกันไปในกรณีที่คุณอาจจะอ่าไม่มีของอยู่นั่นเองนะครับอ่ะผมกดคูณสองปุ๊บเห็นไหมแต้มจะเพิ่มแล้วเป็นสี่เลยนะครับอันนี้แปด กดขวาล่างเป็นสิบหกนะฮะเอาสิบหกถ้ากดเนี่ยมันเป็นสามสิบสองแล้วฉะนั้นผมจะพยายามไม่ขึ้นเลขสูงแล้วกันนะครับอ่ะผมเอาสองขึ้นสี่ไปก่อนนะครับแล้วก็ อืมสี่ขึ้นแปดตรงนี้แล้วแปดเชื่อมสิบหกขวาล่างอ่ะผมมีสิบหกกองไว้แล้วนะครับสองขึ้นสี่นะฮะสี่ขึ้นแปดตรงนี้ ปุ๊บอืมสี่มันอยู่ข้างบนว่ะอ่าสองตรงนี้ ขึ้นสี่โอ้โหมันคั่นกันพอดีเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้กดเป็นแปดเนี่ยเราก็ต้อง manage โควต้าให้ดีๆนะครับว่าเราจะกดกี่ครั้งสิบหก ตรงนี้จะขึ้นสามสิบสองใช่ไหมตรงนี้สี่ตรงนี้ผมขึ้นแปด อ่ะแล้วตรงนี้ขึ้นสิบหกนี่ผมก็กรุ๊ปสิบหกไว้ติดกันหมดเลยนะครับอันนี้สองใช่ไหมได้เลยสี่ สี่จะตกไปเป็นแปดได้อันนี้สี่ตกอันนี้สองเป็นสี่ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็สี่ตกแปดตรงนี้โป๊ะแปดเชื่อมสี่เชื่อมตรงนี้ผมเอาแปดมาเชื่อมซ้ายเออผมผมพูดงงไหมคุณผู้ชมนะครับอันนี้แปดผมกดเป็นสิบหก ผมกดอ่าตรงนี้อีกเป็นสิบหก กดตรงนี้สิบหก อืมสิบหกเป็นกองพะเนินเทินทึกอืมผมถล่มสิบหกออกมาตุ้มสามสองอ่าแบบนี้นะแต้มก็จะทวีคูณขึ้นเยอะมากโอเคเรียบร้อยอันนี้สี่ผมขึ้นแปด สองตรงนี้มาเชื่อมเอาสี่ไว้นี่นะครับแต่ว่าโควต้าการกดผมจะหมดแล้วทุกคนครับ เอ่อแปดตรงนี้ อันนี้แปด สาม อืมจะหมดแล้วเหลือสองครั้งผมต้องกวาดแต้มแล้วสี่ตรงนี้ ครั้งสุดท้ายครับอืมแต้มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะระเบิดสี่ทิ้งไปเรียบร้อยผมได้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแต้มนะครับ live stream สิ้นสุดได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับนี่เลยก็เป็นเงิน เอ็กซ์ พี ให้เราไปหู้ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยเท่แฮะรักนะพูดไม่ออกเลยเพิ่งดูครั้งแรกสนุกมากเลยน่าจะมีช่องแชทนะครับคอยพิมพ์หาเราตลอดเวลาน่ารักมากคุณผู้ชมอ่ะนี่คือ Puzzle Mode นะครับต่อไปจะพาไปดูตัวของ Star Rank กัน นะฮะเปรียบเสมือนตัวของอ่าเส้นทางการเป็นนักเต้นเท้าไฟของเราคุณผู้ชมนะครับกดไปที่เส้นทางแห่ง Star นะครับเป็นการเข้าไปเล่น campaign mode เจ้าแห่ง Star ประหนึ่งเนื้อเรื่องนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่เลยจะมีการไล่ลำดับ chapter ไปเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยจะมีตัวของตัวเอกที่เป็นเราเนี่ยนะครับคอยอ่าสตาร์ตตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยออกไปหาอะไรทำแล้วก็ไปเจอมูมิสนะครับน้องก็มา battle กับเราแล้วก็รวมกลุ่มเต้นไปเรื่อยๆอันนี้จะมี story ด้วยนะครับก็สำหรับคนที่เพลิดเพลินกับเนื้อเรื่องเนี่ยสามารถมาเล่นได้นะครับเป็นโหมดที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับผมลองเล่นหนึ่งขีดสามให้ดูแล้วกันนะแต่มันจะมีการเก็บสามดาวด้วยนะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับเฮ้ยหายใจไม่ออกแล้วพอได้ยังอ่ะน้องมูมิสเริ่มบ่นเลยครับไหนดูซินี่เรานี่เราเธอจะมาเข้าร่วมด้วย skill แค่นี้เหรอจริงปะเนี่ยใช่บ้าไปแล้ว dance เปิดหมวกที่โรดี้ริเวอร์อย่างน้อยก็ต้องเป็นงาน World Dance Festival งั้นเหรอเฮ้อ skip แล้วกันนะครับอ่ะเข้าไปดูกันนะครับ Walking Man Tamis สองคีย์ง่าย Beat per minute เก้าสิบ มาผมต้อง battle กับแก๊งนี้ครับแก๊งมูมิสอีกแล้วเหรอมาเลยผมมีเพื่อนเป็นน้องไทเลอร์กับเจมมาเออมูมิสเข้ามากับเอเดนกับโนวาเอ้ยเขาเอา rank expert มาเลยเหรอโกงไหมเออผมมี local idol ด้วยอ่ะด้านซ้ายบนเนี่ยจะมีบอกอยู่นะครับว่าเงื่อนไขการเก็บสามดาวเนี่ยมีอะไรบ้างลูกศรจะขึ้นกลางจอนะครับกดซ้ายขวาแล้วกดให้มัน perfect อืมแบบนี้แล้วก็นี่ขวาขวาสองทีบอกอุ้ยไม่คูณสามว่ะนะครับอ่ะซ้ายซ้ายครับตรงนี้ perfect นะไม่เพอว่ะเนี่ยก็ต้องกดให้มันเป๊ะๆคุณผู้ชมครับเกมนี้สามารถกดผิดได้นะกดผิดแล้วแก้ไม่ได้นะครับเออคือมันจะย้อนกลับไปไม่ได้แต่ตัวของโน้ตจะถูกกดให้ครบอยู่ดีสมมุติผมกดผิดอ่ะกดซ้ายสามทีเอ้ยขออภัยเมื่อกี้กดวืดนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดวืดเนี่ยจะถูกข้ามหลอดนะครับไม่ให้เล่นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง หลอดนะฮะแล้วตัวของตุ่มจะขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ผมกดอ่าไม่โดนนะครับอ่ะลองดูนะครับผมกดผิดนะเอาแบบซ้ายล้วนอ่ะอันนี้ไม่ได้แฮะโหมดนี้ไม่ได้ครับมันจะมีบางโหมดที่อ่าต้องกดให้ถูกให้หมดนะครับหรือบางโหมดที่กดผิดได้นะครับมันจะเป็นปุ่มเทาแตกร้าวนะฮะอ่าก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลมากนักนะครับว่าเฮ้ยเราอาจจะกดไม่ได้ถูกทั้งหมดแค่ว่าแต้มอาจจะโดนลดไปนะฮะตามจำนวนปุ่มที่เรากดถูกขอแค่เรากดจังหวะให้เป๊ะนี่แบบนี้นะครับก็ทำให้คะแนนเราขึ้นได้เหมือนกันแต่โหมดนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ห้ามพลาดนะฮะอ่ะผมกด perfect สามครั้งเรียบร้อยนะครับก็ทำให้ผมได้ดาวแรกมาแล้วนะครับต่อไปก็ชนะสามแต้มนะครับแล้วก็ win battle ก็คือเป็นอันจบเก็บสามแต้มก็จะได้ของพวกทรัพยากรต่างๆนะครับในโหมดแคมเปญไปด้วยนั่นเองครับผมเส้นทาง To Star นะบอกเลยว่าน้องมูมิจะมาสู้พี่ได้ยังไง จึงจึงเออมาดิ อันนี้ซ้ายซ้ายนี่แน่มูมิดนายก็คูณหนึ่งเนี่ยเหรออ่านี่เป็นท่า finish นี่นะครับผม นี่จะเป็นท่าจบนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บควงโชว์ไปหนึ่งทีบอกเลยพี่เอลดีอย่างนี้ ติดใจแน่นอนนี่หมุนโอ้โหน้องน้องใส่กระโปรง น้องแบบควงซะพลิ้วเลยปึ๊บนี่ perfect โชว์ไปสิบหกต่อหกครับน้องมูมิด มาสู้ผิดคนแล้วพี่เนี่ยคือราชาแห่งการเต้น อืมซ้ายซ้ายขวาบางโหมดจะมีสี่ปุ่มด้วยนะครับเอ้ยเข้า fever แล้วหลอด fever เต็ม จัดไปครับปึ๊บปึ๊บอืม perfect คูณสามคะแนนกระฉูด น้องมูมิจะมาสู้พี่ อย่างนั้นเอ้ย perfect หลุดโอ้เสียดายแต่คะแนนนำไปเยอะมากเลยครับบอกเลยว่าชนะใสๆแน่นอนโอ้ ถ้าเมื่อกี้ fever ไม่หลุดนะ คูณห้าไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเราไปแก้มือซะละ บอกเลยว่า สนุกมากและภาพมันสวยคุณผู้ชมเป็น ทรี ดี ด้วยนะครับ smooth มากๆนะครับสามารถปรับได้ ปึ๊บโอเคจบชนะแบบว่าขาดลอยครับอืมยี่สิบหกต่อแปด
Charge complete.
bye bye น้องมูมีสเก็บดงเก็บดาวชนะเสร็จนะครับอย่าลืมมารับของด้วยนะครับเป็นพวกวัสดุนะครับต่างๆที่เราจะเอาไปใช้งานต่อได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นโหมดเล่นตามเนื้อเรื่องกับ เอ็น พี ซี ใช่ไหมต่อไปผมจะพาไปดู Dancing Hall กันนะครับเป็นสถานที่ที่เพื่อนๆเนี่ยเขามาตั้งห้องนะครับแล้วเราเข้าไปจอยนี่เลยนะครับแล้วก็ไปเล่นกับเขาเฮ้ยมาเป็นคู่เหรอได้เลยได้เลยมาเป็นคู่ผมเข้าไปกด Lady อ้าวไปซะแล้วอุ้ยเขาเวลยี่สิบกันหมดเลยอะผมเลเวลหก ตอนนี้ผมมาโหมดคู่ใช่ไหมอยู่กับน้องนัทโคโค่ครับคนซ้ายนะฮะ หลับเฉยไหนมีไหม เขามาเป็นเอ่อ clan เดียวกันด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าคลับนะครับผม อยู่นี่นะไปเล่นสตาร์แป๊บ น่ารักดูดิแต่ละคนเขาแต่งตัวเคร เนี่ยคือเขามาเป็นคู่ๆอ่ะผมต้องไปชวนแฟนมาเล่นแล้วป่ะอ้าว ออกหมดห้องเลยนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่าจะมี คู่มาเล่นไหม อย่างนี้เขา เขาจับคู่ชายชายได้ป่ะนะเออไม่น่าได้นะครับโหมดเต้นคู่ก็มีคือโหมดมันเยอะมากคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับจะมาจอยห้องคนอื่นก็ได้หรือว่าจะสร้างห้องให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นที่ห้องตัวเองก็ได้นะฮะ มาผมเปลี่ยนห้องนะครับมาอีกห้องหนึ่งดูซิห้องนี้เขาจะโห คือแฟชั่นแฟชั่นเขาจัดเต็มมากคุณผู้ชมมาเป็นคลับเดียวกันแล้วคืออือหือ อย่างเท่นะครับดูชุดเขาดิโอ้ต้องไปซื้อมากันเนี่ย มีแรงเต้นเลยค่ะอยู่ใกล้คนหล่อ เขาเวลยี่สิบกว่ามีหน้าชินจังด้วยป่ะเนี่ยเออซื้อชุดอะไรนักหนาเอาแล้วโดนแฟนบ่นแล้วครับมาแล้วใครเปย์ก็ อย่าให้แฟนจับได้อันนะมีเปลี่ยนชุดโชว์ด้วย อีโมจงอีโมจิเขาน่ารักจริงๆครับ กดเลยเพื่อนๆผมมาแบกแล้วเอ๊ skill ปากต้องมาก่อนครับ คือชุดผมนี่ default สุดแล้วเนี่ยเขานี่แบบ สวยๆกันจัดเต็มอ่ะแล้วครับเริ่มกดแล้ว เอาตังไปซื้อสติกเกอร์ เอ้ย เกมมาทุกคน มาดูครับโหมด Dancing Hall เพลง Sunshine Love O to Jam หู beat ร้อยสามสิบ เร็วอยู่นะ แต่เป็นแค่สองปุ่มนะครับ ซ้ายขวานะ มันจะมีโหมดสี่ปุ่มด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถจะกดผิดได้ไหม เอ้ยนี่เป็นเป็นขึ้นลง อ่า เอ้ยจึ๊บ นี่เต้นทันเต้นทัน หนึ่งปุ่มก่อน เอ้ยนี่แบ่งทีมเต้นว่ะ น่ารัก ผมเคยเล่นโหมดคู่ด้วยครับ มันจะแบ่งครึ่งกันกดนะ เออ perfect เอาให้มันพร้อมๆกันหน่อยเพื่อน นี่ล่ะ คูณหนึ่ง บอกเลยเรา newbie ก็จริง แต่ว่าฝีมือเรานั้น เยี่ยงซูเปอร์สตาร์ อืมเขาคูณห้าแล้วว่ะ เขา perfect แม่นจัด มามามา เขานำไปแล้วครับ อืม สีเขียวเราหมื่นเก้า ได้อยู่คูณสอง มาเลยยืน นี่แหละโอ้โหเพื่อนเราคูณห้าพระเจ้า อืม หลุดกันหมดเลย หลุด perfect ไม่เป็นไร มาปั๊มใหม่ครับ perfect ลง ลงคูณหนึ่งไป เอ๊ะ เต้นไปเต้นมาเหมือนเพื่อนเราหายไปคนหนึ่งหรือเปล่า ไม่นะ <laughs> เอ้ย โอ้ยเขา perfect ทั้งห้องเลย เขินเลยเรา ฮึบ อืม สองคนก็สู้ตาย ต่อให้หน่อยสิ ทีมนั้นน่ะ ชุดก็สวย อุ้ย นี่อันเนี้ยมันจะเป็นการกดแล้วแตกเห็นไหมคุณผู้ชม คือกดแล้วแตกเนี่ย มันจะผ่านเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดใหม่นะฮะ ก็คือเราสามารถไปกะจังหวะ เพื่อกด perfect ตอนท้ายต่อได้ อ่า perfect คูณหนึ่งนะครับ ตรงนี้กดอีโมจิได้ด้วยนะ ถ้าเราใส่มานะครับ จะมีการส่งชงส่งแชทคุยกันระหว่างเกมได้นะครับ บอกเลยว่าเมาส์มอยเพลินๆแน่นอนครับ ขึ้นลง อืมคูณสามมา โชว์เข้าไปหน่อยลูกพ่อ อืมคูณสี่ว่ะ มาครับ สาม สามคนหรือจะสู้สองคนคูณห้า อุ้ย ปุ่มแตก ว้า กดพลาดด้วย โอ้โห นี่ฮะ ปุ่มแตกไม่เป็นไรครับ ยังคงกดให้มันท่าออกได้คุณผู้ชม เนี่ย เกมมันค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยนะครับ จะได้ไม่ตึงมาก เรียบร้อยจบเพลงครับ โอ้โห แพ้ไป เพราะว่าเพื่อนเราหาย นี่ครับ เฮ้ย ผมสามหมื่นเก้าอ่ะผมน้อยสุดเลย <laughs> ผมน้อยสุดเลยเหรอ โอ้ย เศร้าจุงเบย ไม่เป็นไรครับ ไปฝึกต่อนะ มาถึงเมนูสุดท้ายกันคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือเมนูเทรนด์นะครับผมกดเข้าไปที่ขวาบนแล้วอันที่สองบรรทัดที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้แต้มเพิ่มนั่นเองนะครับ เมื่อ judgment นะครับได้ perfect คะแนนจะเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกเลยว่าต้องมาอัพด้วยนะครับ perfect great cool นะครับ bad ทุกๆการกดจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะตรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอย่าลืมมาอัพนะครับ มันจะมีคะแนนโบนัสเพิ่มให้ด้วยสำคัญมากๆคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือความแตกต่างว่าบางทีเฮ้ยเราก็กด perfect ได้เหมือนเพื่อนเลยนะครับช็อตนี้ทำไมเราได้คะแนนน้อยจังนะครับนี่เลยจ่ายเงินนะครับมาอัพปิ้งเข้าให้เปอร์เซ็นต์คะแนนโบนัสเมื่อเรากด perfect ตรงเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็เอาเศษต่างๆเนี่ยนะครับอ่ะ perfect กดอีกปุ๊บ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคะแนนเพิ่มนี่อย่าลืมมาอัพสำคัญมากคุณผู้ชมนะฮะรวมถึงคอนเทนต์ด้วยนะครับคะแนนโชว์แดนเซอร์เอ่ยนะครับก็โบนัสนะครับ หนึ่งพัน จ่ายไปบวก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาตัวหินต่างๆเนี่ยนะครับมา อัพได้เช่นกันครับ เจ้าแห่ง Star Academy Trend นะครับมีทุกอันนะครับโบนัสเพิ่มรัวๆไปเลยคุณผู้ชมคะแนนเราจะได้เยอะๆนั่นเองนะครับและนี่คือรีวิวจากผมเลยนะครับจากเกม LuvPlace คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับบอกเลยว่า หลายๆคนที่ชอบเกม rhythm เนี่ยน่าจะมือสั่นกันแล้วนิ้วสั่นอยากจะกดอยากจะ dance อยากจะเต้นเหลือเกินนะครับดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับใต้คลิปนี้ทั้ง iOS นะครับผมและ Android มีทั้งคู่นะครับพกมือถือไปสนุกได้ทุกที่ทุกเวลากับเกม LuvPlace คุณผู้ชมครับวันนี้แอดขอลาไปก่อนขอบคุณมากที่รับชมนะครับไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแอดผมมาได้ครับแอดรับน่ารักแล้วเจอกันในเกมครับผม bye bye ไปแล้วจ้า นี่ love love ปิ้ง น่ารัก